สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีกันอีกครั้งครับ วันนี้คงจะได้เวลาแล้วครับ เพราะว่า ฝนนี่
มาแล้ว
<laughs> ฝนเลยมาแล้ว <laughs> ฝนมาแล้วครับ
เอาน็อตมา
สายันแจ้งข่าวว่าจะย้ายรถอัดฟางเข้าโรงรถนะครับ เพราะว่าฝนไล่มาแล้วนะครับ ขอบคุณไปยังเจ๊เขียวด้วย <laughs> ที่แจ้งข่าวสาร
ของเยอะเกิน
เอา
ต้องเก็บของก่อน
อันนี้เดินไฮดรอลิกแล้ว
ไม่รู้จะรอดไหม
น้ำมันเรียบร้อยยังน้ำมัน
น้ำมันเติมนะครับ
เติมแล้วครับผม
เหลือแต่น้ำมันเชื้อเพลิง
เอา เดี๋ยวเก็บ ข้าวของเข้าบ้านแล้วครับผม โอ้ลมมาอย่างแรงเลยวันนี้ครับผม
เฮ้ย อันนี้
<laughs> เมื่อเช้ายังไม่ทันได้เสร็จเลยใช่ไหม
ครับ
มาวันนี้เสร็จแล้วครับผม ชุดตัวนี้
ต้องเดินหน้ามาหน่อยแล้วทุบสลักมันจะทุบเข้ามานี่
อ๋อ ต้องขยับมาหน่อยใช่ไหม
ครับ ยากอยู่ด้วยเนาะ
เอา FC อยากจะชมรถอัดฟางขยับไปแล้วครับผม
แยกน้ำมันก่อน
เดี๋ยวสายันแยกน้ำมันก่อนครับผม
สายแยกน้ำมันก่อน
ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมครับผม แล้วก็สวัสดีน้องสายันด้วยครับ สวัสดีกันยามจะเย็นหรือยัง
เย็นแล้ว
เย็นแล้วครับ สวัสดีกันยามเย็น แล้วก็ฝนฟ้ารู้สึกว่า
เร่งรีบเลย
เร่งรีบเหลือเกินครับผมลมมาแล้ววันนี้ เดี๋ยวสายันย้ายเจ้าอัดฟางเข้าไปจอด จะจอดเทียบท่าได้ <laughs> พอดีหรือไม่อย่างไรครับผม ติดตามคลิปนี้ครับ ติดตามคลิปนี้ครับผม
แยกมันแยกง่าย
อ๋อแยกน้ำมันง่ายอยู่เนาะ เดี๋ยวให้น้องแยกน้ำมันก่อนเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงกระหึ่มของเจ้าฮีโน่ J8C J2 J2
น้อยน้อย
เดี๋ยวชมกันครับ สายันแยกน้ำมัน สาวเขียวก็เก็บเครื่องมือนะ <laughs> เก็บเครื่องมือแล้วนะครับ
ยกแยกไม่ขึ้น
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> ถึงนี่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครจะได้ฟังเสียงอีกครั้งแล้วครับ สายหม้อน้ำเดินแล้วบ่
ยังเลยพี่
อ๋อ แต่ก็ใช้แป๊บๆน่าจะไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เต็มแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วครับผม อู้ ขาวๆนั่นน่ะฝนหรือเปล่าเนาะ มาแล้วครับผม ทันไหมนี่ ทันหนีฝนทันไหมครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ได้เรื่อง
เร็วๆฝนมาแล้วลงเม็ดแล้ว นั่น
วันนี้ลงเป็นเหรอ
เอา
ได้ดิน
นั่นแหละมาแล้วขาวๆมาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> สายันใช้วิธีสตาร์ทแบบไหนนี่
มีสายสะพานก็เอาไปทิ้งอีกหาอีกโอ้ยอม
โอ้ตาย
เจ๊เขียวเลยตัว
เขียว เหยียบไหมให้ใครเหยียบไว้ไหม โอ้ มาอยู่มาอยู่ เอา
เสียขั้วมั้ง
โอ้ ต้องเหยียบ
อันนั้นเกี่ยวไหมล่ะ ใช้ได้ไหม
ได้ไหมนั่นมันเป็นสายดินมันไม่ใช่สายสะพาน
เอางานเข้าแล้วฝนมาแล้ว ต้องเหยียบ มาดูครับวิธีสตาร์ทของน้องสายัน โอ้
เสียขั้วแบบนี้
เอา โอ้ สตาร์ทแล้วครับ โอ้ มากับฝนเลยครับพี่น้อง เอา ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว เดี๋ยวมาดูครับว่า สายันจะ control ยังไง โอ้ มีรั่วหน่อยเหรอ
มันจะรั่ว ไอ้น้ำมันมันนั้นทำไมหมดเยอะแยะ
อ๋อ ตอนนี้สตาร์ทแล้วครับ เป็นไร
สายนี่ตกอีกโอ้
สายน้ำมันตก
สิ่งละ
โอ้ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว
โอ้ยอะไรจังซี่
ต้องหาอะไรมัดไว้นะสายัน
เดี๋ยวป้ามาเช็ดแล้วก็พันไว้ ฝนก็มานะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ เอ๊ะตอนแรกมันยังไม่รั่วเนาะ
ครับ
เพิ่งรั่วสงสัยอย่างนี้จะต้องเปลี่ยนใหม่หรือว่าอัดใหม่ อัดใหม่ เอา สายันชักต่อครับ <laughs> แต่ฮีโน่เนี่ยปั๊มแยกเขาดีอยู่แล้วไว ครับ
สตาร์ทไอ้นี่แหละยากตรงนี้
นี่แหละสตาร์ทอีกแหละ
เอา นี่ไม่ได้หรอ เอ้ยมันจะเลิกกับพี่เต๋อ มันจะเลิกกับพี่เด็ก เอา
เดี๋ยวให้สายัน
ทิ้งสายด้วย
<laughs> ให้สายัน <laughs> รัดสายก่อน รัดสายตัวปั๊ม
เออโอ้ย
พอเต็บเลยบ่
เทปพันก่อนนะ
เอาโชว์ข่าวก่อน
ชั่วคราวชั่วคราว เอ๊ะวันนั้นมันไม่รั่วเลยนะพี่นะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นจังซี่ เป็นไรล็อกสายกลับดิ
เออ
สตาร์ทยากอีกเนาะพี่เนาะ สายสะพานไม่มี
เอาใช้สูตร พิเศษเลยแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องมัดไว้หน่อยไหมเวลามันสั่นมันก็จะร่วงอยู่แหละ ทำไมเอาเชือกมัดอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยมัดแค่
ผมล็อกทางโน้นนะเมื่อกี้
เหรอเอา
ล็อกทาง
เดี๋ยวสายันจะสตาร์ทอีกครั้งครับผม สตาร์ทอีกครั้งครับเดี๋ยว โอ้ <laughs> โอเคครับผม ติดตามชมครับผมติดตามชม คลิปนี้ ฝาก FC ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับมาดูสายันจะย้าย รถ อัดฟาง
มีไหนมีน้ำมันเอา
เข้าอู่ครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ <coughs>